ข้อสอบ IJSO เคมี ปี หกสิบสอง รอบที่ หนึ่ง ข้อ ห้าสิบ ในที่สุดก็มาถึงข้อสุดท้ายของปี หกสิบสอง แล้ว ข้อนี้เป็นเรื่องปริมาณสารสัมพันธ์ เขาถามว่าในกระบวนการผลิตไวน์โดยการเปลี่ยนกลูโคสเป็นเอทานอลดังสมการให้สมการเคมีมา ถ้าเริ่มต้นจากกลูโคสเนี่ย ห้าร้อยสี่สิบ กรัม จะได้เอทานอลกี่ลูกบาศก์เซน กำหนดให้ความหนาแน่นเอทานอลเนี่ยเท่ากับ ศูนย์จุดแปด กรัมต่อลูกบาศก์เซน เวลาทำปริมาณสารที่เกี่ยวข้องกับสมการเคมี เราก็ต้องเริ่มดุลสมการก่อนเลย สมการที่เขาให้มาก็คือเป็น ซี หก เอช สิบสอง โอ หก เนาะ กลูโคสกลายไปเป็น สอง เอทานอล บวกกับ สอง คาร์บอนไดออกไซด์ ทีนี้คาร์บอนตัวนี้เป็น หก คาร์บอน สองคูณสอง เป็น สี่ ห้า หก โอเค คาร์บอน หก ไฮโดรเจน สิบสอง ไฮโดรเจนฝั่งนี้เป็น สิบ บวกกับอีก สอง ก็เป็น สิบสอง โอเค ออกซิเจนเป็น หก ออกซิเจน สอง เป็น ห้า สอง สอง เป็น สี่ สี่ บวก สอง เป็น หก แปลว่าข้อนี้สมการดุลแล้ว สมการดุลแล้ว หลังจากนี้เราก็เริ่มคำนวณได้ เขาให้อะไรมา เขาให้เริ่มต้นมาที่กลูโคสเนี่ย ห้าสิบ กรัม สมการเคมีบอกอะไรเราก็คือบอกอัตราส่วนจำนวนโมลที่เขาทำปฏิกิริยาทำปฏิกิริยาพอดีกัน หรือเกิดปฏิผลิตภัณฑ์เท่าไหร่โดยดูจากสัมประสิทธิ์ ดังนั้นจากสมการเนี้ยจะเห็นว่าถ้าเราใช้กลูโคสไปทั้งหมด หนึ่ง โมลเนี่ย เราจะได้เอทานอล สอง โมลถูกปะ ดังนั้นเราต้องเปลี่ยนอะไร เราต้องเปลี่ยนกลูโคสเนี่ยให้ไปเป็นโมลของกลูโคสก่อน ขั้นตอนการเปลี่ยนเราก็จะเปลี่ยนกรัมของกลูโคสให้กลายไปเป็นโมลของกลูโคส หลังจากนั้นก็เปลี่ยนให้เป็นโมลของเอทานอล พอเป็นโมลของเอทานอลก็เปลี่ยนให้เป็นกรัมเอทานอล กรัมเอทานอลสุดท้ายแล้วเราจะได้ปริมาตรก็คือเป็น V ของเอทานอลนั่นเอง ทีนี้ถ้าจะหาโมลของกลูโคส เราต้องหามวลโมเลกุลของกลูโคสก่อนถูกปะ เพราะว่าโมลมันมาจากน้ำหนักที่เป็นกรัมหารด้วยมวลโมเลกุล ตัวเนี้ย ซี หก เอช สิบสอง โอ หก มวลโมเลกุลมาจากมวลอะตอมบวกกันทั้งหมดใช่ไหม คาร์บอนเป็น สิบสอง สิบสอง หก เป็น เจ็ดสิบสอง บวก สิบสอง บวก สิบหก คูณ หก เป็น เก้าสิบหก รวมแล้วตัวนี้ได้ แปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมต่อโมล แปลว่ากรัมของกลูโคสเนี่ยคือ ห้าร้อยสี่สิบ กรัม โมลเขาก็ต้องเป็น ห้าร้อยสี่สิบ ส่วน หนึ่งร้อยแปดสิบ เท่ากับ สาม โมล สาม โมลของกลูโคส พอดูสมการเคมี หนึ่ง โมลได้ สอง โมลของเอทานอล ดังนั้น สาม โมลกลูโคสเราก็จะได้ หก โมลของเอทานอล เอทานอล หก โมลเนี่ย จะหนักเท่าไหร่ หนักเท่าไหร่ก็ต้องดูจากอะไรเอ่ย หนักเท่าไหร่ก็ต้องเอาไปคูณกับมวลโมเลกุลของเอทานอล ซี สอง เอช ห้า โอ เอช เนี่ย ก็มาจาก C สองตัวเป็น ยี่สิบสี่ บวก ห้า บวก สิบหก แล้วก็บวก หนึ่ง ข้อนี้รวมกันก็จะได้เป็น สี่สิบหก เท่ากับ หก คูณ สี่สิบหก เท่ากับ หก หก สามสิบหก โอ้ ใส่ หก ทด สาม ทำไมพอพูด สามสิบหก ก็ใส่ สาม ลงไปก่อน หก หก เป็น สามสิบหก ใส่ หก ทด สาม หก สี่ ยี่สิบสี่ เป็น สองร้อยเจ็ดสิบหก กรัม เปลี่ยนให้เป็นปริมาตรจาก ถ้าเปลี่ยนเป็นปริมาตรเนาะก็คือ D เท่ากับ M ส่วน V ดังนั้น V เท่ากับ M ส่วน D ก็คือเท่ากับ สองร้อยเจ็ดสิบหก หารด้วย ศูนย์จุดแปด เท่ากับ สองเจ็ดหกศูนย์ ส่วน แปด นั่นเอง เท่ากับ แปด สาม เป็น ยี่สิบสี่ สามสิบหก แปด สี่ เป็น สามสิบสอง สี่สิบแปด ห้า เท่ากับ สามร้อยสี่สิบห้า ซี เอ็ม กำลังสาม คำตอบก็คือตอบข้อ A อันนี้กรณีคำนวณไปเรื่อยๆนะ คำนวณไปเรื่อยๆ ทีนี้เรามาลองดูทำเป็น conversion factor conversion factor ก็คือสุดท้ายแล้วเราต้องการอะไร สุดท้ายแล้วเราต้องการปริมาตรของเอทานอลเป็นลูกบาศก์เซนถูกปะก็เป็นว่า โอเค เราต้องการ ซี เอ็ม กำลังสามของเอทานอล มันเท่ากับเท่าไหร่ก็ต้องเริ่มต้นจากที่เรามี ที่เรามีมีอะไร ที่เรามีคือมีน้ำหนักมวลของกลูโคสก็คือ ห้าร้อยสี่สิบ กรัมของกลูโคส เราก็จะรู้ว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมของกลูโคสเท่ากับ หนึ่ง โมล หนึ่ง โมลของกลูโคส คูณด้วย หนึ่ง โมลของกลูโคสเนี่ยเท่ากับ สอง โมลของเอทานอล ทีนี้ก็ต่อ หนึ่ง โมลของเอทานอลเนี่ยเป็นเท่าไหร่ หนึ่ง โมลของเอทานอลหนัก สี่สิบหก กรัมของเอทานอล ต่อมาจากความหนาแน่นเนาะ จากความหนาแน่นเราจะได้ว่า ศูนย์จุดแปด กรัมของเอทานอลเนี่ย มันเป็นกี่ลูกบาศก์เซนติเมตร ก็ ศูนย์จุดแปด กรัมต่อลูกบาศก์เซน ก็แปลว่าต่อ หนึ่ง ซี เอ็ม กำลังสาม จบ ถ้าจะตัดหน่วย กรัมกลู กรัมกลู โมลกลู โมลกลู โมลเอทานอล โมลเอทานอล กรัมเอทานอล เอทานอล เห็นไหม เราเหลือเป็นลูกบาศก์เซนของเอทานอล ก็จะได้เท่ากับ ห้าร้อยสี่สิบ คูณ หนึ่ง คูณ สอง คูณ สี่สิบหก ส่วนด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบ คูณ ศูนย์จุดแปด นี่ เท่ากับ สาม ตัวนี้ก็ได้ โอเค สาม อ่ะ สอง ตัดเหลือ ศูนย์จุดสี่ ก็เท่ากับ โอเค สาม หก สิบแปด ใส่ แปด ทด หนึ่ง สามสิบสอง ส่วนสี่ก็คือ หนึ่ง สาม แปด ศูนย์ ส่วนสี่ก็คือ สี่ สาม สิบสอง สิบสอง สิบแปด สี่ สี่สิบหก แล้วก็ ยี่สิบ สี่ ห้า เห็นไหม ได้เท่ากัน สามร้อยสี่สิบห้า ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเอง สำหรับการเฉลย IJSO เคมีปี หกสอง รอบที่หนึ่ง ก็จบลงแล้วในที่สุดก็ครบถ้วนสมบูรณ์สมครบถ้วนสมบูรณ์ ก็สำหรับถ้าใครอยากดูคลิปเฉลยข้อสอบอื่นๆ อันไหนที่อยากรู้นะ ก็สามารถเมนไว้ได้ว่าอยากให้เฉลยอันนี้ ทีนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณค่ะ